แล้วปล่อยให้ได้ ก่อนที่มันจะสร้าง มโนตัวใหม่ขึ้นมาก่อนที่จะไปกระทบ ก่อนที่จะผูกกับภพไปอย่างเงี้ย
พระอาจารย์ครับถ้าเกิดเป็นภพเนี่ยพอจะกล่าวได้จากพระสูตรไหนไหมครับว่ามีภพใหญ่แล้วก็มีภพกลาง คือภพ มัชฌิมานะครับแล้วก็มาภพละเอียดคือหมายความว่าเราจะเห็นภพใหญ่
ก็ผืนนา ก็เป็นผืนนาเลยไง
อ๋อก็
ตอบตรงผืนนาเลยใช่
หินายะธาตุยา
หีนายะธาตุยามัชฌิมายะธาตุยาปณีตายะธาตุยา
มัชฌิมายะธาตุ โลกอย่างพวกเราเนี่ยควรจะเห็นในหินายะธาตุยาให้มันละนันทิตรงนี้ให้มันคล่องก่อน
ให้คล่องให้คล่องก็พอละ เพราะเวลาผูกกับอารมณ์มาเนี่ย
ครับ
อารมณ์ตัวเนี้ยถูกแบ่งเป็น กุศลกรรมบท10อกุศลกรรมบท10อีกใช่ไหม
ครับ
แต่นั้นอันดับแรกเนี่ยผู้เจ้าจึงบอกให้ทิ้งอกุศลกรรมบท10ก่อนไง ใช่ไหม
ครับ
เพราะถ้ายังไม่ทิ้งตรงนี้โอกาสที่เรามาเจอผืนนาซามเนี่ยมันจะไปนรกก่อนไง
มันไม่ถึง
เพราะนั้นมันต้องฝึกทิ้งอกุศลสังกัปปะ ไปเรื่อยๆนะ
ครับ
เสร็จแล้วมาเจอกุศล
อืม
กุศลโยมก็เพลินอีกเพลินก็โยมต้องละความเพลินในกุศลอีก
อืม
แต่นั้นการละความเพลินได้เร็วดุจกระพริบตาต้องทั้งอกุศลและกุศล
อืม
ไม่ใช่อกุศลอย่างเดียวเพราะอกุศลปุ๊บเนี่ยโยมยังเหลือกุศลสังกัปปะ
อืม อืมที่ยังต้องละอีก
ที่ยังปรุงต่อและยังเพลินต่อ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
โยมก็ต้องมาละกุศลสังกัปปะให้สั้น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 ลงมาอีก
อืม
แต่นั้นอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศเนี่ยมันรวมหมดเลยนะ
อืม
รวมผืนนาทั้งหมดเลย
อืม
อย่างเงี้ยและรวมผืนนาที่เป็นธรรมังด้วย
อืม
ในส่วนนามธรรมด้วย
ขั้นต่ำก็ต้องคือมัชฌิมายะหรือปณีตายะเลย
อืม
แล้วถ้าเชื่อมไปถึงมรณกาเลครับพระอาจารย์ตามพระคุณสูตรที่ว่า
อ่า อืม
บุคคลที่3หรือบุคคลที่6เนี่ยครับ
อืม
อันนี้ก็หมายความว่ามีอนาคามีเป็นเบื้องต่ำเลยเนี่ยพอจะอธิบายถึงกันได้ไหมครับ
ใช่เพราะว่าในผักคุณสูตรเนี่ย พระองค์บอกว่าผู้ที่ ได้ฟังคำตถาคตในช่วงมรณกาเล
ใช่ครับ
คืออย่าลืมที่พระองค์บอกอานิสงส์6ประการมาเนี่ยนะ
ใช่ครับ
จะถูกล็อกด้วย มรณกาเล ในเวลาใกล้ตาย
อืม
เขาได้เห็นตถาคตตถาคตได้แสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด
ครับ
ล็อกมรณกาเลไว้ทั้ง6ข้อเลย
อืม
แล้วก็บอกสังโยชน์5ที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้น
จะสิ้น
ใน3กลุ่มสังโยชน์5ยังไม่สิ้นก็จะสิ้นเนี่ย พวกแรกคือได้เห็นตถาคตพวกที่2คือไม่ได้เห็นตถาคตแต่ได้เห็นสาวกตถาคตพวก3เนี่ยตถาคตก็ไม่ได้เห็นสาวกก็ไม่ได้เห็น
อืม
แต่ตัวเองเนี่ยใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมะในกาลอันควร ธรรมะอันนี้คือที่ได้เคยได้ยินได้ฟังได้เล่าเรียนมา
อืม
ทรงจำได้คล่องปากขึ้นใจเนี่ยเอามาระลึกได้ตรงนี้และใคร่ครวญตรงนี้
ใจ
สังโยชน์5ที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้น และ3พวกต่อมา ก็คือสังโยชน์ห้าสิ้นแล้ว แต่นั้นถึงแม้เขาจะเป็นอริยบุคคลแล้วสังโยชน์ห้าสิ้นแล้วเตรียมเป็นอรหันต์เขาก็ยังควรฟังต่อใช่ไหมก่อนตายก็เปิดให้เขาฟังไปเลย
ครับ
พวกนี้ก็จะ ได้เป็นอรหันต์เลย
ครับ
พวกนี้ได้เห็นตถาคตพวกสองได้เห็นสาวกแต่ไม่ได้เห็นตถาคต
อืม
พวกสามใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมะ ก็ทำให้สังโยชน์เบื้องสูงที่เหลือสิ้น
สิ้น
ได้เป็นอรหันต์
หลาน
นี้ถ้าเป็นได้เป็นอรหันต์เนี่ยไม่ได้บอกว่าอันตราเป็นนิพพานีแสดงว่าก่อนกายสัพเพทา
อืม
ก่อนตายเขาได้เลย
ได้เลย
ถ้าได้ฟัง ถ้าเขาสังโยชน์ห้าสิ้นไปก่อนนะ
ครับ
แล้วได้ฟังซ้ำแสดงเร่งสปีดเขาให้เร็วขึ้น
อินทรีย์แก่กล้าแล้วตอนนั้น
อินทรีย์แก่กล้าและอยู่แล้วไง
อืม
แต่ถ้ายังเป็นปุถุชนสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำยังไม่สิ้นสามอันแรกก็จะทำให้สังโยชน์ห้าเบื้องต่ำสิ้น
อืม
ทีนี้พอสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำสิ้นอันนี้พระองค์ใช้คำว่าปัญจันนังเลยนะห้าเกลี้ยง
อืม
ปัญจันนังโอรัมภาคิยานังสัญโยชนานังปริขยา
สัญญานังปริขยา
ห้าเบื้องต่ำสังโยชน์สิ้น
สิ้น
ครบห้าข้อ ครบห้าข้อก็ไปบุคคลสี่จำพวกไงอุทังโสโต
ครับ
ใช่ไหมผืนนาที่เขาจะไป
ครับ
แต่ทีนี้ พระองค์ ไม่ได้บอกว่าไปเป็นอุทังโสโตเพราะอะไร
อืม
เพราะในระหว่างที่กำลังจะเปลี่ยนภพเนี่ย
อืม
พัฒนาได้หมดเลย
ตลอดเลย
ปริพานก่อนก็ได้
อืม
ปริพานไปคือเพราะความต่างกันของอินทรีย์เนี่ยช่วงนี้ พัฒนาได้หลากหลายรูปแบบเลย
อืม
พระองค์จึงพูดแค่กว้างๆว่า สังโยชน์ห้าเบื้องต่ำสิ้นปัญจันนังเท่านั้น จากนั้นเนี่ยถ้าถามว่าแล้วเขาจะไปไหนต่อคติของเขาต้องเอาไปเข้าปุริสคติเจ็ด
อืม
ปุริสคติเจ็ดทางที่ไปของ บุคคลเนี่ย
ครับ
ถูกล็อกด้วยห้าเบื้องต่ำสิ้น
ห้ามต่ำสิ้น
ทั้ง7ข้อเนี่ยถูกล็อกด้วย5เบื้องต่ำสิ้นแล้วคุณจะเป็น1 2 3 4 5 6 7จึงบอกไงว่าพอผักคุณสูตรเนี่ยสังโยชน์5เบื้องต่ำสิ้น
อืม
แล้วถามว่าจะไปไหนต้องเอามาเข้าตรงนี้
ปุสิสเจ็ด
เพราะ7พวกเนี่ยถูกล็อกด้วย5สังโยชน์เบื้องต่ำสิ้นมันต่อจากตรงนี้พอดีไง
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ดังนั้นพวกนี้จึงสามารถปรินิพพานได้
อืม
6พวกที่7คือ
อนาคามี
อนาคามีชั้นที่5เป็นอกนิฏฐา
อืม อืม
ดังนั้นผู้ได้ฟังธรรมะก่อนตายไม่ธรรมดา
อืมครับ
ที่เราเห็นผิวผ่องกันทั้งหลายเนี่ย
ครับ
เท่ากับว่าได้ตั้งแต่อันตราสามพวกอุปหัจจะอสังขารสสังขาร
อืม อืม
แล้วแต่เขาเลย
อืม
เหตุเพราะว่าก่อน100 ปีที่เราเห็นชีวิตเขาเราเห็นชีวิตเขาแค่100 ปี
ครับ
ก่อน100 ปีเนี่ยในสังสารวัฏเราไม่รู้เลย
เราไม่รู้ครับ
เราไม่รู้เลยว่าเขาบำเพ็ญพจน์นั่งสมาธิเจริญปัญญาอะไรมาขนาดไหน
อืมอืม
พยากรณ์ไม่ได้
ไม่ได้ สาธุครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ คงจะถามเรื่องนันทิ อยากจะให้พระอาจารย์เนี่ยครับ ได้ แสดงเรื่องนันทิโดยละเอียด
อืม
เพราะว่าผมว่ายังมีคนหลายๆคนไม่เข้าใจนันทิเพราะนันทิความจริงแล้วนันทิเนี่ยคือสุดยอดแล้ว
อืม
มันละเอียดมาก บางคนบอกว่าละนันทิละนันทิละนันทิแล้วไงต่อ ดึงจิตไปอยู่ กับสติปัฏฐานสี่คือลมหายใจเข้าลมหายใจออก
อืม อืม
แต่ในขณะบอกละนันทิเนี่ยยังมีคิดอยู่ในใจอยู่เลยเพราะนั้นละนันทินี่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเพราะละนันทิมันต้องตัดขาดเลย ตัดขาดเว้นขาดจากการคิดทั้งปวง ในวาจาในใจต้องดับถูกต้องไหมครับ
คือคนกำลังทำอ่ะมันไม่ใช่ว่าจะต้องได้หมดเนี่ย
ครับ
เหมือนคนเจริญอนิจจสัญญาพระองค์จึงบอกว่าอ่ะดูซิว่าอนิจจสัญญาได้ผลหรือยัง
ครับ ครับ
จิตต้องหวนกลับต้องงอกลับ
ครับ
อย่างนี้แต่ถ้ายังไม่หวนกลับไม่งอกลับนี่อนิจจสัญญาเธอยังไม่ได้ผล
ครับ
หรืออีกมุมหนึ่งเธอต้องรู้สึกเหมือนเพชฌฆาตเนี่ยเงื้อดาบอยู่ตรงหน้าเธอตลอด
จะฟันคอ
พร้อมตายตลอดเนี่ยรู้สึกเหมือนเอ้ยชีวิตไม่แน่นอนเลย คือมันตายได้ทุกวินาทีเลย ถ้าอย่างเงี้ยพระพุทธเจ้าบอกอนิจจสัญญาได้ผลแล้ว
อืม
เห็นนะ
ครับ
ดังนั้นการละนันทิได้ผลน่ะกว่ามันจะได้ผลน่ะ
อืม
เราก็ไม่ไปคาดหวังใครที่ใครใช้ละนันทิแล้วคุณจะต้องสงบนิ่งเป็นหุ่นอย่างเงี้ยนะเพราะนั้น เป็นธรรมดาที่บางคนมีโกรธไม่พอใจแต่เขาต้องกลับไปเขาต้องไปทบทวนนะ
อืม
แต่ด้วยความที่เขายึดหลักการละนันทิเนี่ยอย่างน้อยสัญญาที่ตามไปเนี่ย มันก็จะรู้แล้วเฮ้ยนี่สัญญาเก่าตามมาต้องทิ้งแล้ว
อืม
อาจจะไปทิ้งที่บ้าน อาจจะทิ้งอีกวันสองวันนี่ก็แล้วแต่กำลัง
ครับ
ใช่ไหม
เพราะสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจผมปริวิตกว่า
อืม
ในส่วนตรงนี้เขาต้องเข้าใจ ในความเป็นเนื้อธรรมของนันทิก่อน
อืม
ถ้าเผื่อเขาไม่เข้าใจในความเป็นเนื้อธรรมของนันทิแล้วเนี่ย หรือไม่เข้าใจพระสูตรของที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ทั้งหมด
อืม อืม
ไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเผื่อเราไม่เข้าใจพระสูตรเนี่ย หรือไม่คล่องปากขึ้นใจเนี่ยยากครับ
คือบางทีมันเข้าใจโยมแต่มันยังทำไม่ได้พระเจ้าจึงแยกรู้ชัดกับรู้แจ้งเอาไว้ไง นี่พอรู้ชัดแต่มันยังละไม่ได้หมดไง
ครับ
หรือพวกอัปปหินามันยังละไม่เกลี้ยงมันก็เลยไปเป็นสกทาคามี
อืม
ถ้ามันละเกลี้ยงแล้วสิ มันก็ไม่ต้องเป็น แต่สกทาคามีอ่ะ เล่นไปอีกชาติหนึ่งของเทวดาโอ้โหเล่นไปกี่ล้านปี เพียบเลย นี่คือความที่ไม่เท่ากันของอินทรีย์แต่ละคนไง ใช่ไหม แต่อย่างน้อยเราก็ต้องรู้หลักการแหละว่า ถ้าละนันทิเนี่ยก็คือทำให้อารมณ์นั้นนะมันดับไปให้มันจบไป ไม่ผูกติดกับอารมณ์
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เพราะอะไรเพราะเห็นอยู่โดยถูกต้องเห็นอยู่โดยถูกต้องคืออะไรเห็นว่ามันไม่เที่ยง
ไม่เที่ยง
เห็นเป็นทุกข์เห็นเป็นอนัตตาอย่างนี้นั่นคือการเห็นโดยถูกต้อง
ครับ
ย่อมเบื่อหน่าย พอเห็นไม่เที่ยงการเห็นไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยเป็นการเห็นโทษอาทินวะ นั้นการที่เราเห็นอาทินวะอยู่เนืองๆเนี่ย สัตว์จะคลายความพอใจ การเห็นแต่อัสสาทะเนี่ยสัตว์จะยึดติด
ครับ
ผู้ยึดติดจะยิ่งยึด มุมมองเนี่ยพระองค์ก็ตรัสบอกละ เธอต้องเห็นอาทีนวะบ่อยๆดังนั้นการละนันทิก็เป็นการสร้างให้เราเห็นอาทีนวะด้วยคือเห็นนิโรธคือความดับ
ครับ
เนี่ย ดังนั้นการละนันทิเราจะเห็นนิโรธเลยอยู่ตลอดเวลา การเห็นนิโรธนิโรธนิโรธเรื่อยๆสัสสตทิฏฐิจะหมดไป สุดโต่งความเห็นข้างหนึ่งจะหมดละ ได้ประโยชน์หมดเลย การเห็นนิโรธความดับก็ไปถึงอรหันต์ การเห็นอนิจจสัญญาก็ไปถึงอรหันต์ มันจะต่อกันหมด เพราะมันเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมซึ่งกันและกัน
ครับ
การเห็นอนิจจังจะทำให้เห็นนิโรธ การเห็นนิโรธจะทำให้เห็นอนัตตา การเห็นอนัตตาจะทำให้เห็นเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสตา ซึ่งมันคือปฏิจจสมุปปนธรรมซึ่งกันและกันเลยอาศัยกันและกันในการเกิด ถ้าไม่มีอนิจจัง ทุกขังจะไม่มี
ครับ
ดังนั้นแตกสลายมันมีเพราะแปรเปลี่ยน แปรเปลี่ยนมันก็มีเพราะเกิดถ้าไม่โผล่การเกิดขึ้นมาอะไรมันจะเปลี่ยนล่ะจะเรียกอะไรเปลี่ยนใช่ไหม ไม่มีอะไรให้เปลี่ยน มันมีให้เปลี่ยนเพราะมันเกิดมาแล้ว นะการเกิดต้องมาก่อนอุปาโทหรืออุบัติ อุปาโทปัญญายติเกิดปรากฏเมื่อเกิดปรากฏปุ๊บเสื่อมจะปรากฏ
ครับ
และเมื่อเสื่อมเนี่ยไม่ได้หยุดเสื่อมเสื่อมเรื่อยๆขณะที่เสื่อมเรื่อยๆก็คือตัวมันเนี่ยเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานั่นคือเมื่อตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ
ครับ ครับ
เมื่อมีการเสื่อมเรื่อยๆไม่หยุดเราสามารถมองได้เลยว่าอันนี้ต้องดับ พระสูตรนี้พระองค์จึงหยุดแค่เสื่อมเรื่อยๆคนจะคิดเองต่อเองได้ว่ามันต้องดับ แล้วเวลาพูดบางอย่างก็พูดแค่เกิดกับดับ ไม่พูดเสื่อม เพราะก่อนดับมันต้องเสื่อมอยู่แล้ว หรือพูดอีกแบบหนึ่งคือ เสื่อมไม่เที่ยง ดับอนัตตา สิ่งที่ไม่เที่ยงก็ต้องเกิดไอ้นี่ต้องเดาได้แล้วว่ามันต้องเกิดมาก่อน นี่คือการจัดกลุ่มคำของพระศาสดาที่จะทำให้เราเนี่ยโยงใยเชื่อมโยงกันได้หมด
ครับ ครับ
ว่ามันต้องเกิดเสื่อมเสื่อมเรื่อยๆดับเป็นอนัตตาแล้วก็เนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสตา
ความเบื่อหน่ายจึงเกิด
ใช่ดังนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรียกว่าเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมซึ่งกันและกันอาศัยเหตุในการเกิด สิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีอย่างเงี้ย เข้าใจไหมนะ
สาธุครับอาจารย์